ถ้าเกิดพรรคประชาชนเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เป็นพรรคอันดับหนึ่ง แล้วพรรคอันดับสองพรรคอันดับสามจะเป็นใครก็แล้วแล้วแต่ผมไม่ทราบ อย่าลืมว่าพรรคอันดับหนึ่งเราก็จะได้นายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาชน เพราะฉะนั้นพรรคอันดับหนึ่งจะต้องเป็นพรรคที่กำหนดนโยบายซะเป็นส่วนใหญ่ ในการเป็นรัฐบาล ท่านก็จะได้เห็นนี่แหละครับไอ้คำว่ามีทหารไว้ทำไม ไอ้คำว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแหละมันจะกลับมาอีกสารพัดสารพันเพราะเขามั่นใจไงว่าสิ่งที่เขาชนะได้เนี่ยเป็นเพราะเขาวางนโยบายเอาไว้เป็นอย่างนี้ ในเมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยท่านผู้ชมครับมันถึงได้เกิดคำว่าการเลือกตั้งในเชิงยุทธศาสตร์ขึ้นมา คำคำนี้มันไม่ได้มาจาก มนุษย์ใครบางคนไปคิดขึ้นมาไม่ใช่นะครับแต่บรรดาคนที่มองการเมืองอยู่เนี่ยเขามองแล้วเขาเห็นแล้วว่าถ้าเราไม่เลือกภูมิใจไทย เราก็จะได้พรรคประชาชนขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล จะเอาอย่างนั้นไหม ผมถึงได้คิด คำขวัญประจำตัวของผมขึ้นมาว่า อย่าเลือกพรรคที่รัก แต่ให้เลือกพรรคที่ใช่ เอาสมัยนี้สมัยเดียวเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ อย่างน้อยถ้ากดประชากดประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเอาไว้สักสี่ปีเนี่ย อิทธิฤทธิ์อิทธิเดชมันจะหายไปเยอะ ปล่อยให้เขาไปเป็นฝ่ายค้านครับอภิปรายรัฐบาลเอาเลยตามสบายใช้เวทีสภาจัดการได้ทุกอย่างแต่อย่างน้อยมันจะเป็นการ ตบกะโหลกเด็กเมื่อวันซืนให้รู้ว่าอย่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดมันจะทำให้ถูกใจคนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองไม่มีทางมึงอย่าได้ก่อเรื่องนี้ขึ้นมาอีก ให้เวลามันไปตัดดัดนิสัยตัวเองสักสี่ปี แล้วกลับมาใหม่ค่อยว่ากัน อย่าลืมนะครับมันต้องใช้เวลานะครับคุณก่อกรรมทำเข็นกับประเทศชาติมาตลอดตั้งแต่พรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคอนาคตใหม่อุบัติขึ้นมาเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองมันก็เกิดขึ้นมาตลอดเวลาเลยกี่ปีแหละครับคุณทำให้คนติดคุกไปกี่คนคุณไม่เคยคิด คุณเป็นใจดำว่ะ ทำให้คนติดคุกเสร็จปุ๊บคุณอยู่ดีคุณเปลี่ยนเพียงเพราะคุณรู้ว่าคะแนนเสียงคุณกำลังจะแย่ลงแย่ลงแย่ลงเพราะไอ้สิ่งที่คุณพูดไว้เนี่ยมันกำลังถูกขุดออกมาถูกแฉออกมาจากอดีตซึ่ง มันปฏิเสธไม่ได้มันทำได้แค่แถอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ ในเมื่อแถอย่างเดียวเนี่ยมันก็ได้แค่นี้แหละครับไม่รู้จะอธิบายอะไรดี โอ้ยเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองหรอกเราแค่อยากจะปรับปรุงไอ้นู่นไอ้นี่ ผมยังติดใจอยู่กับณเดชน์ณเดชน์นี่คือ คือคนที่เป็นนักข่าวสายรถยนต์ แล้วก็เขียนคอลัมน์อยู่ ผมอ่านเจอบทความที่เขาเขียนมาซึ่ง ผมชอบฮะเมื่อวานนี้ใน ข่าวเย็นของในของแนวหน้า ผมก็หยิบเรื่องนี้มาคุย ประมาณอย่างนี้นะครับณเดชน์บอกว่า ท่าทีของไอซ์รักชนกเนี่ยท่านผู้ชมครับแน่นอนมันต้องมีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่ไม่เห็นด้วย มีทั้งคนที่รักแล้วก็มีทั้งคนที่เกลียด ทั้งรักทั้งเกลียดมีผสมคละเคล้ากันไปคือคนอย่างเงี้ยมันจะทำให้คน อยู่กลางๆไม่ได้หรอกครับคนที่สัมผัสกับเธอเนี่ยจะรู้ทันทีเลยว่าถ้าไม่บวกก็ต้องลบถ้าไม่เกลียดก็ต้องรักกันไปเลยเอาอย่างนั้นเลยณเดชน์บอกว่าอย่างนี้ ถ้าพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านเนี่ยไปเจอผู้สมัคร จากพรรคสีส้ม ท่านถามเขาเถอะครับ ว่าคิดยังไง กับไอซ์รักชนก อย่าลืมนะครับว่าไอซ์มีคดีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนี่เยอะมากตอนนี้อยู่ระหว่างการอุทธรณ์ ถ้าเกิดท่านเลือกพรรคประชาชนแล้วไอซ์ได้เป็นสสเนี่ยเขาเธอสามารถที่จะใช้เอกสิทธิ์ในการเป็นสสคุ้มครองและไม่ถูกดำเนินคดีได้อีกนานเลยนะครับท่านผู้ชม อีกนานเลยนะครับณเดชน์บอกว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเจอไอซ์หรือว่าเจอผู้สมัครของพรรคประชาชนเนี่ยถามหน่อยว่าคิดยังไงกับไอซ์รักชนก ถ้าตอบว่าไม่รู้จัก คุณก็เดินหนีได้เลยแล้วไม่ต้องเลือกแม่งหรอกไอ้พรรคเนี่ย มันโกหกครับ แต่ถ้าบอกว่า ชื่นชม ในความเป็นไอซ์รักชนก เราก็เดินหนีได้เลยเช่นกันไม่ต้องไปสนใจมัน แต่ถ้าเกิดเราถามว่า คุณคิดยังไงแล้วเขาบอกว่า ขออธิบาย อันนี้ปุ๊บ ก็ไม่ต้องฟังนะครับเดินหนีได้เลยครับไม่ต้องไปสนใจ เนี่ยครับเกียรติภูมิที่ไอซ์รักชนกสร้างมาทั้งหมด กับพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลจนกระทั่งถึงพรรคประชาชนเนี่ย ตอนนี้มันกำลังถูกขุดถูกคุยถูกขุดถูกคุยโดยใครก็ไม่รู้ซึ่งไม่ใช่ผมนะครับผมไม่ถนัดในการไปคุยกันขนาดนั้นหรอกครับท่านผู้ชมครับ มันถึงได้มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นตอนนี้มันลามไปทั่วแล้วไปหาเสียงที่ไหนก็มีคนตั้งคำถาม ไปหาเสียงที่ไหนก็มีคนตั้งคำถามซึ่งผมก็เชื่อผู้สมัครเขาเนี่ยเขาก็คงมีการเตรียมกันไปแล้วว่า ถ้าโดนถามแบบนี้ให้ตอบยังไง อันดับแรกเลยคือพยายามที่จะอธิบาย ว่าดิฉันมาเพื่อทำงานในระดับท้องที่ค่ะ ไม่เกี่ยวหรอกครับคุณอยู่พรรคนี้คุณต้องรู้อยู่แล้วนอกจากคุณกระสันอยากจะเป็นสสเท่านั้นเองแล้วคิดว่ากระแสของพรรคประชาชนมันดีก็เลยอยากจะสมัครในนามของพรรคประชาชน อย่าลืมนะครับ คนเราเนี่ยถ้าเกิดศีลไม่เสมอกันเนี่ยมันอยู่พรรคเดียวกันไม่ได้หรอกท่านผู้ชมครับ ท่านเชื่อไหมล่ะอ่ะ คนเราถ้าเกิดศีลไม่เสมอกันมันอยู่พรรคเดียวกันไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าโอ๊ยเนี่ยเป็นเรื่องของรักชนกไม่เกี่ยวกับดิฉัน มึงโกหก บอกได้เลยมึงโกหกมึงพูดจาโกหกอีกแล้วแล้วอย่างนี้เลือกไม่ได้ท่านผู้ชมครับ ก็ในเมื่อระดับนโยบายเนี่ยมันวางนโยบายเอาไว้อย่างนี้จนกระทั่งมันมีคำถามตามมาจากพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะครับ แต่คุณตอบคำถามนี้ไม่ได้คุณบอกอย่างเดียวว่าเป็นเรื่องของนโยบายดิฉันต้องการเข้ามาพัฒนาท้องถิ่นขอโทษครับท้องถิ่นไม่ใช่เรื่องสสครับมันต้องเป็นเรื่องอบจอบตหรือเทศบาล ไม่ใช่สสครับสสไม่ได้มีหน้าที่อะไรเกี่ยวกับท้องถิ่นเลยไม่ใช่คนละเรื่องกันตอบอย่างนี้เมื่อไหร่ท่านผู้ชมเดินหนีครับไม่ต้องไปทะเลาะกับมัน ปล่อยมันแหกปากตะโกนไปนะครับหรือไม่อย่างนั้นท่านก็เปิดเพลงหนักแผ่นดินใส่แม่งไปเลยหมดเรื่องหมดราวไป มีไหมครับเพลงหนักแผ่นดินเนี่ยจำได้ไหมครับร้องยังไง เปิดใส่ไปเลยครับเราไม่ได้ด่าใครนะครับแต่กูชอบเพลงเนี่ยทำไม แค่นั้นเองท่านผู้ชม แล้วเนี่ยพฤติกรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่างล่าสุดนี้ก็ไปผลักมีการไปผลักอก ผู้สมัครจากพรรคกล้าธรรมผมเห็นแล้วเห็นคลิปแล้ว เออ เหนือคำบรรยาย เหนือคำบรรยายจริงๆเอาเถอะเขาอาจจะคิดว่าพวกเขาถูกใครแตะต้องไม่ได้ ก็เรื่องของคุณนะ แต่ภาพที่มันปรากฏขึ้นมาเนี่ยตอนนี้มันถูกแชร์ลงไปในโลกโซเชียลมีเดียคุณจะอ้างว่าเป็นภาพความเข้าใจผิดหรืออะไรก็แล้วแต่คุณโกหก เพราะภาพมันเห็นอยู่ชัดเจนครับไปผลักอกเขาได้ยังไงในกีฬาฟุตบอลเนี่ยท่านผู้ชมครับกฎกติกามันยุ่งยากกว่าการเป็นเป็นสสเยอะ คุณไปผลักอกไปแตะต้องตัวคู่ต่อสู้เนี่ยคุณผิดนะครับคุณโดนใบเหลืองได้เลยนะครับ แต่อันนี้คุณไปผลักอกเขาอะเพื่ออะไรคุณจะมีเรื่องมีราวอะไรมาก็แล้วแต่คุณต้องรู้จักอดทนเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้สมัครเป็นคุณเป็นเพียงแค่ผู้ช่วยผู้สมัคร แล้วคุณไม่มีความอดทนเนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นว่าพรรคคุณเนี่ยคุณไม่ได้สกรีนหาอะไรทั้งสิ้นเลยคุณนึกจะเอาใครเข้ามาก็เอาเข้ามาได้หมดแล้วคุณไม่รับผิดชอบด้วยเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมา อย่างนี้เขาเรียกไม่แฟร์นะครับไม่แฟร์กับผู้สมัครรับเลือกตั้งไม่แฟร์กับพี่น้องประชาชนที่ต้องทนเห็นภาพของทีมงานของพรรคประชาชน ประพฤติปฏิบัติตัวเยี่ยงนี้ มึงใหญ่มาจากไหนวะ จะมาให้เราเลือกแต่เสือกประพฤติตัวแบบนี้ท่านผู้ชมที่รักแล้วจะไปเลือกมันไหมล่ะครับถามหน่อย เอาเถอะคุณอยากจะกลางอะไรก็แล้วแต่คุณตามสบายแต่คนที่จะให้คุณเป็นสสหรือไม่เนี่ยมันคือพี่น้องประชาชนคือผมคือท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ไม่ใช่มัน ไม่ใช่มัน ผมใช้คำว่ามันเลยนะครับเพราะคนแบบนี้ไม่ควรเรียกว่าท่าน คนแบบนี้ไม่ควรเรียกว่าคุณ คนแบบนี้ไม่ควรเรียกแม้กระทั่งมึง มันนั่นแหละดีแล้ว ไอ้คลิปแบบนี้ยังไม่จบหรอกครับท่านผู้ชมครับวันนี้เพิ่งจะวันที่หกเดือนมกราคมเหลือเวลาอีกประมาณเดือนเศษเดือนกับอีกสองวัน จะถึงวันเลือกตั้ง เดี๋ยวมันจะมีภาพแบบนี้แชร์ออกมาเรื่อยๆแชร์ออกมาเรื่อยๆซึ่งผมก็คงไม่จำเป็นต้องเอามาตอกย้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่นี้ มันก็คือความจริงที่ปรากฏออกมาที่เราเรียกว่าความจริงในเชิงประจักษ์ ในเมื่อเป็นความจริงในเชิงประจักษ์เนี่ยผมคงไม่จำเป็นต้องมาอธิบายหรือว่ามาตอกย้ำว่ามาเกิดอะไรขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมีสติครับท่านคิดเองได้ ว่านี่มันคือคนหรือเปล่าวะทำไมมันถึงได้สะทุนอย่างนี้วะทำไมมันถึงได้เฮงซวยจังกระบวยอะไรแบบนี้ ไม่เกี่ยวกับเรา ไม่เกี่ยวกับเราท่านผู้ชมครับเพียงแต่มันสะท้อนให้เห็นแล้ว เราก็ต้องมานั่งตั้งคำถามว่า เราจะเลือกมันเหรอแต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมในห้องนี้ไม่มีใครเลือกหรอกครับ พวกเราเป็นพวกที่มีสติปัญญาสูงกว่า คนที่เขาศรัทธาพรรคส้มท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นไม่เลือกหรอก อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ แต่มันจะสะท้อนไง ว่าคราวนี้มึงยังขนาดนี้นะ ถ้าเกิดอีกสี่ปีข้างหน้ามึงจะไม่ขนาดไหนอะ แล้วลองคิดดูว่าไอ้ digital footprint ทั้งหมดที่มันเก็บเอาไว้ในโลกใบนี้สากลโลกใบนี้มันจะถูกขุดถูกคุ้ยขึ้นมาแล้วก็มาประณามอีกครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งคราวนี้และการเลือกตั้งคราวหน้าการเลือกตั้งคราวนี้ที่ขุดมาได้เนี่ยคืออิทธิพลของการหาเสียงเลือกตั้งในสมัยก่อนนะครับอาจจะเป็นเมื่อปีสี่หกเป็นปีไหนก็แล้วแต่ตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่ด้วยซ้ำไปทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยพูดเอาไว้เนี่ย มันถูกขุดถูกคุ้ยขึ้นมาหมดแล้วครับเพราะคนเขาไม่พอใจกับพฤติกรรมของพวกคุณที่คุณเนี่ยโกหก จะเป็นโกหกโกเจ็ดโกเต็กอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณไม่ได้พูดความจริง คุณปกปิดคุณแถ คุณสับปรับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอยู่ นี่แหละครับคือสสนี่แหละครับคือผู้สมัครนี่แหละครับคือพรรคการเมืองที่อาสาว่าจะเข้าไปเพื่อพัฒนาชาติบ้านเมือง ใช่เหรอครับท่านผู้ชมที่รัก อ่ะเดี๋ยว อย่าลืมครับ I love TikTok แล้วค่อยเคาะจอให้ผมด้วยไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนอีกเนี่ย <laughs> พักอารมณ์สักครู่หนึ่งคุยกับท่านผู้ชมก่อนดีกว่า อ่ะอย่าลืมนะครับ I love TikTok เคาะจอให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีปัญหา <laughs> ฝากด้วยนะครับขอความกรุณาท่านผู้ชมด้วย อ่ะขอบคุณนะครับคุณเข้ามาผมก็บล็อกได้ไม่เป็นไรครับ บล็อกซะจบ ไม่ใช่ตั้งแต่แรกครับ คุณรุ่งแก้ตัวง่ายๆ fake news <laughs> อ่านไม่ทันนะครับขออภัยฝากเคาะจอฝากบอกด้วยนะครับพัฒนาสองตัวเองยังไม่ได้พัฒนาชาติบล็อกมันครับผมบล็อกแล้วครับเรียบร้อยไม่มีปัญหา แล้วจากกันอย่างสุภาพดีกว่าจากกันอย่างไล่ส่งไปในเมื่อคุณกล้าเข้ามาในห้องผมได้ผมก็กล้าพอที่จะบล็อกคุณได้เช่นกันไม่ว่ากันนะ เอาหลักฐานมาโชว์หลักฐานอะไรครับ อย่าออกมานะ อยากออกมานะแต่พูดไม่เก่ง พรรคส้มไปหาเสียงตามตลาดนัดตอนนี้โดนชาวบ้านด่าตลอดคุณอรุชิดา คุณก้าวยอดดีใจที่เกิดมาแยกแยะอะไรออกเกลียดส้มนะครับไม่ต้องกูก็ได้ครับพี่ไม่เป็นไรคุณหนุ่มบอกพูดได้ดีมากคุณอยู่เชียงสามสิบเจ็ดค่ะคุณพีพูดถูกใจมากครับนะครับ I love TikTok สัตว์นรกจริงๆกล้าพิมพ์ หลักฐานมีเยอะแยะนะเห็นไหมฮะเขมรระเบิดแล้วที่ช่องบกใจเย็นนะครับผมพูดไม่ได้ท่านผู้ชมอย่าอย่าพิมพ์เรื่องนี้ขึ้นมาเดี๋ยวผมซวยอีก ขอบคุณครับ พวกนี้มันชอบปั่นป่วนนิสัยส้มนะฮะ ต้องให้มันเปลี่ยนชื่อพรรคใหม่อืมคุณสิสริใช่ค่ะคุณโอเอสามเจ็ดนะครับคุณตาไม่เอาส้มเน่า ชอบรายการนี้มากครับเสนอความจริงตรงไปตรงมาคือผมเรียนอย่างนี้ท่านผู้ชมครับความจริงมันพูดง่ายง่ายจะตาย พูดความจริงมันไม่ต้องไปเสกสรรปั้นแต่งอะไรทั้งสิ้นก็พูดกันแต่ความจริงนี่แหละ พูดได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนั่นแหละครับสิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงก็พูดได้หมดเพราะความจริงมันอยู่ในหัวสมองไงครับ เราไม่ต้องไปตั้งหน้าตั้งตาประดิษฐ์วาทกรรมขึ้นมาไปสร้างนู่นสร้างนี่หรือว่าไปด่าคนนู้นคนนี้เขาโดยไร้เหตุผลไม่จำเป็นเอาความจริงขึ้นมาคุยกันนี่แหละง่ายสุดละ ผมผมถึงบอกกับท่านผู้ชมว่าความจริงมันมีหนึ่งเดียวเท่านั้นแหละครับ การที่พรรคการเมืองทั้งหลายจะเที่ยวไปประดิษฐ์วาทกรรมไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น ไปสร้างวาทกรรมเพื่อดิสเครดิตคนนู้นคนนี้เขา ไปคิดนโยบายไอ้นู่นไอ้นี่สารพัดอย่าง มันไม่ใช่เรื่องหรอกครับเวลาตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของการมา ดีเบตกันเรื่องนโยบาย อยากทำก็ทำไปไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่การเลือกนโยบายมันไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นมันอยู่ที่การเลือกชาติหรือไม่เลือกชาติ ถ้าคุณรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างท่านผู้ชมที่ชมห้องผมอยู่เนี่ย เราก็เลือกพรรคในซีกนี้ไป ส่วนใครที่ไม่รักเขาก็เลือกอีกฝั่งหนึ่งก็แค่นั้นเองก็เรื่องของเขา อย่ามาปฏิเสธอย่ามาบอกว่าเฮ้ยเราก็รักชาติเหมือนกันแต่เรารักคนละส่วนกันไม่มีรักชาติมันมีอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับมันไม่ต้องมาอธิบายหรอกครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเขาเรียนรู้กันเองไอ้คำว่ารักชาติมันมาจากไหนไม่ต้องอธิบายไม่ต้องแถเอางี้ดีกว่า แถไปก็ไร้ค่าไม่มีประโยชน์อะไร อ่ะดูต่อ digital footprint และตัวมันทำลายตัวมันเองค่ะใช่ครับผมถึงบอกว่าเนี่ย มันเป็นกรรมที่พรรคการเมืองนี้เขาทำเอาไว้ เขาเคยพูดอะไรกันไว้สุดท้ายมันย้อนกลับมาหมดเลยแล้วจะไปบอกว่าเนี่ยเป็นการทำของ เอ ไอ อันนี้เขาเรียกกันล่อนเลย การ เอ ไอ มันทำหรือมีคนตั้งใจวันนี้มีคนพูดแล้วนะครับโรมพูดแล้วรังสิมันต์โรม มีคนตั้งใจจะไม่ให้พรรคเราเข้าไปเป็นรัฐบาลเพราะกลัวว่าเราจะตรวจสอบเรื่องการทุจริตอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เรื่องของมันมันอยากแถก็แถไป <laughs> อยากแถก็แถไปแต่เรารู้นี่ครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นจะแถก็แถไปสิทธิ์ของคุณนะฮะ คุณอนุสรณ์น่าจะให้นักศิษย์เปิดมูลนิธิรับเงินเป็นค่าเล่าเรียนให้เด็กเขมรคิดถึงคิดถึงสวัสดีนะครับ คุณมนูขอบคุณครับถูกต้องครับยินดีฮะอย่าลืมเคาะหน้าจอให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ I love TikTok ด้วยเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมโดนเด็กนี่ที่ผมผ่านมาได้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ห้าสิบสามนาทีแล้วเมื่อวานนี้ที่พูดไปประมาณสิบนาทีก็ไม่ได้ใช้อะไรเพราะว่าเขาบล็อกเรียบร้อย นะครับมันไม่รู้สันดานตัวเองครับ ไหนว่าตั้งพรรคประชาชนมันผิดกฎหมายทำไมกรรมการเลือกตั้งจึงคนละอย่างกันต้องเข้าใจ กฎหมายไม่เกิดจากการกระทำการกระทำที่ผิดกฎหมายคือกรณีของศาลรัฐธรรมนูญที่มีคำวินิจฉัยเรื่องของ ซอกกร่อนบ่อนทำลาย และตอนนี้ก็มีคนไปร้องกับปปชอยู่ปปชก็ต้องเอาคำคำวินิจฉัยของศาลนั่นแหละครับมาเป็นกรอบในการพิจารณาพฤติกรรมของ สี่สิบสี่ คนที่ว่านี้ กำลังจะส่งเรื่องไปแล้วแต่ปรากฏเขาก็อ้างเรื่องความเป็นธรรมขอความเป็นธรรมมาตามกฎหมายก็ต้องให้เขาแล้วครับ มันก็เลยเลยเถิดไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ แค่นั้นเองท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรตามระดับการก็ว่ากันไปจะได้ไม่ต้องมาพูดว่าเออไม่มีความเป็นธรรมอย่างนู้นอย่างนี้ เมื่อไหร่น้ำแข็งจะเข้าคุกก็ ถ้าเกิดท่านเลือกเขาอ่ะแล้วเขาได้เป็นสสอ่ะเขาก็ยังไม่ได้เข้า แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นสสเขาไม่มีสิทธิ์เอกสิทธิ์ในการคุ้มครองอีกแล้ว ก็รอแล้วครับรอเวลาเท่านั้นเอง ผมไม่เก่งในการใช้โทรศัพท์มือถือเท่าไหร่ถ้าเปิดเจอผมก็จะเข้ามาฟังนะครับอ๋อยินดีฮะไม่มีปัญหาเอาที่พี่สะดวกเลย คือไม่มีอุปสรรคหรอกระหว่างเราถ้าเกิดเราสนใจอยากจะฟังกันจริงๆอะไรก็ได้ได้หมดแล้วครับไม่ต้องไปซีเรียสครับ I love TikTok กฤษดาขอบพระคุณนะครับ คุณพี่ยุบ้านดอนมาเรื่อยๆอ่า I love TikTok ขอบพระคุณนะครับ มีไหมครับยังมีส้มหลงเหลืออีกไหมครับผมจะได้บล็อกซะให้เรียบร้อยไป เราจากกันด้วยดีดีกว่าเธอดีเกินไปส้มเอ้ย เธอไปอยู่เขมรเธอไป <laughs> อย่าเลือกมันให้มีอภิสิทธิ์เด็ดขาดก็นี่ไงผมถึงบอกไง วิธีการเขาก็เป็นอย่างนี้แหละครับไม่ต่างจากพรรคเพื่อไทยหรอกท่านผู้ชมครับ พยายามจะหาทางออกพยายามจะหาทางแก้แต่มันไม่ยอมแก้นิสัยตัวเองปัญหามันอยู่แค่นั้นแหละ ส้มเน่าหมดแล้วพี่ <laughs> เออให้กำลังทำงานสื่อเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ปกป้องคนตลอดไปครับ นะครับ สร้างดราม่ารับบทเหยื่อให้คนเห็นใจไหมคะก็เป็นไปได้เท่านั้นแหละครับคืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับท่านอย่าไปสนใจมากกับพฤติกรรมของพรรคนี้เพราะว่า เราเนี่ยเป็นผู้ที่ต้องตัดสินชะตากรรมของพรรคนี้ ตอนนี้เขาทำทุกวิถีทางในการที่จะให้ผู้คนเนี่ยเห็นอกเห็นใจ วิถีมันก็คล้ายๆประเทศข้างบ้านเราเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ คือเล่นบทเหยื่อเหมือนกับว่าถูกคนนู้นแกล้งถูกคนนี้แกล้งถูกคนนั้นแกล้งไอ้นู่นไอ้นี่แกล้งตลอด คำถามคือใครแกล้งล่ะครับ ใครแกล้งครับท่านผู้ชมครับ มีใครไปแกล้งเขาไหมครับไอ้ที่ปรากฏมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาเคยพูดไปได้ด้วยตัวเองเท่านั้นเลยจากอดีต แล้วก็มีคนไปขุดไปคุยมาไปเจอมาเขาก็เอามาแฉกันว่าเนี่ยสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณเคยทำอะไรไว้คุณเคยพูดอะไรไว้ แล้วคุณตอบคำถามนั้นไม่ได้คุณก็แถไปเรื่อย คุณทำทั้งนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่ามาปฏิเสธบอกว่า มีความพยายามที่จะไม่ให้เราได้เข้าไปนั่งเป็นรัฐบาลเพราะเราจะไปขุดคุยเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน คุณจัดการผู้สมัครสสคุณให้ได้ก่อนดีกว่า แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยมีคดีทั้งนั้นแหละครับแต่ละคนแต่ละคน เป็นถึงกรรมการบริหารพรรคคดีทั้งนั้นแหละครับแต่ละคนแต่ละคนไม่ต้องเข้าไปจัดการคนอื่นแล้วครับคุณจัดการตัวคุณเองให้ได้ก่อน แล้วค่อยคิดถึงประเทศชาติก็ได้ไม่เป็นไรรอได้ เนี่ยพอเป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ อ่ะประชาธิปัตย์จะมาไหมครับรอบนี้ไม่มาครับผมบอกได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านเลือกประชาธิปัตย์เท่ากับท่านกำลัง ดึงเสียงจากภูมิใจไทยไป แล้วถ้าเกิดภูมิใจไทยไทยไม่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลท่านรับผิดชอบนะ คิดให้ดีนะ ท่านเลือกได้นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะแล้วแต่ท่าน แต่คิดให้ดีคิดให้ดี อะไรฮะไม่ว่าเลือก ส้มมาปราบคอร์รัปชัน ผู้ช่วยสสมันยังโกงเลย